อ๋อที่โดนโดนมันมาแล้วมั้ง
อืม พังเยอะไหมรถหลวงพ่อ
โดนทะเลาะที่ทาง
เออ ข้างๆใช่ไหม
เราต้องขับเก่าเลย
อืม
ครั้งหนึ่ง
พังเยอะไหมรถหลวงพ่อ
โดนทะเลาะที่ทาง
เออ ข้างๆใช่ไหม
เราต้องขับเก่าเลย
อืม
ครั้งหนึ่ง
ฝีมือ
เรียกจริงๆไอ้ขานุ่งกับกันบดเลยแต่แค่
เออนี่มันจะขึ้นไปข้างวัดจริงๆด้วย ถ้าลงไปก็ลงดงมันในแขกพอดี
โอเคแล้วทีนี้
อยู่ไหน
ลงมา
แขกพอดี
โอเคแล้วทีนี้
อยู่ไหน
ลงมา
อ๋อ
มันหมดเลยเยอะเยอะเยอะนะ
อืม
โอ้ย
สุดยอด
ได้ตรงที่ด้วยตกมาเลยด้วยเลย
เนี่ยตกมันอยู่นี่แหละผมรู้นะอยู่ข้างหน้าเราตกมัน
แล้ววนมาทางไหนก็ดูกันเออ เออ
มันลบเข้าไปทางดงยางวัด มันลบเข้าไปทางดงยางวัดหลวงพ่อ อืม
เสือ
อืม เนินหินนั่นไงตามทางตรงเลย ช้างมุ่งหน้าไปวัดแล้วเองมาทางนี้สิ ตรงเข้ามาเลยไม่ต้องไปวัดสิจะไปวัดทำไมนะ
ไม่เล่นไม่เล่น
ทำไมอ่ะไม่เล่นอะไร
ไม่เล่นไม่เล่น
นั่น
ไม่เล่น
มันจะเล่นคน
ไอ้แขก
น่ะคนมันอยู่นั่นไง
เออมันผิดกินผิดเสียง
ไม่เล่นอะไร
ผิดเสียงผิดกิน เล่นเล่นเล่นแน่ เออทางนี้เอาเว้ย เอาเอาอย่างนี้เอา
นะ นะ เฮ้ยระวังนะเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ไอ้แขกไอ้แขก
อ้าว
หลวงพ่อเนี่ยว่า ใช่ไหมหรือรถไถ เนี่ย เนี่ยเห็นปะ
มันจะออยตูมเข้าไปนั่นได้ เอาแล้วพี่ใหญ่เอามากับพอแล้ว